ยังไม่อัดเนี่ยกูให้ไปเริ่มใหม่อะกดดิ
ไป โอ้ยมือกู
พร้อมกดดิกดกด
กับเกมนี้
กูแม่งชอบอ่ะถ้าเป็นแบบผีที่คนมันเลยแหละ
เหี้ยแอบ survey เอากูกดแล้วเนี่ยทำไม
ไม่มันต้องกดค้างกดค้าง
โอเคแล้วค้างแล้ว
เปียด
อะไรค้างแล้วนี่ไม่
กดปุ่มสิ
กูไม่เก่งเกมนี้พี่
<laughs> มึงไม่เก่งกูก็ไม่เก่งเหมือนกัน ไอพี่อยู่ไหน
เอ
อ๋อนั่นแหละพี่บ่าวอ่ะ
พี่บ่าวพี่อะไร
เฮ้ยไอ้มือหลุดมือ
แล้วอ๋อ
ไอ้เหี้ยหลบเลย นี่ไอ้ไม่โดนไอ้ยกหลบยกหลบนะพี่
เฮ้ย
ยกหลบ ยกหลบนี่นี่ด็อกไฟด็อกไฟดิฟโชว์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เปียด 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดินหน้าแต่กำลังเลยแหละ
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเหมือนในหนังฟูรี่เลย
เจ้า
เอ้ย
เดินหน้าไปกำลังแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมือกูเป็นไรอ่ะ เอ้ยมือกูลืมไปมันต้องกำด้วย เฮ้ยเฮ้ย พี่เปียดโลกหลบ
เฮ้ย นี่ทำไมมันเล่นยากจัง
มันเล่นยากอะไม่ใช่มันเล่นง่ายๆนะ
ทำไมพวกพี่แกกันเล่นง่ายจังวะ
ไอ้เฟียสไปไหนอะ
อยู่ในใจ
เฟียสหาย
อยู่ในใจ
เฮ้ยกูเจอแล้ว
นี่ทำไมเขาเล่นง่ายจังอ่ะ
เอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กำหัวเกียร์สิกำหัวเกียร์ ไอ้ยกหลบ ยกหลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปียส เปียส
อะไร
ขอนัดหนึ่ง
ไม่
ขอ
ไม่
โอ้ยเหี้ยมือ เปียสเปียส
พี่โยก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  โยก ไป
ไอ้เหี้ยนี่
อย่างนี้แล้ว
กลับมากลับมา
จุกแล้วจุกแล้ว
มึงจะไม่แพ้กูบอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูอัดให้ สัญญาว่าจะไม่เจ็บเปียสสัญญาว่าจะไม่เจ็บ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ไปแล้วก็ไปแล้ว
พี่ตัวมันกันยากจังทำไมเขาเล่นคล่องกันจัง
โอ้ยเย้ย เฮ้ย
มาแล้วไอ้ผีไอ้โง่
ลาก่อนเวียด
เฮ้ย
ยกหลบ
เฮ้ย พี่ตัวคนอื่นเขาเล่นง่ายกันจังวะ
เนี่ยฉาก เนี่ยฉากต่อสู้ที่มันที่สุดอะ
ที่บังคับสองมือพร้อมกันไม่ได้เลย
ไม่ได้มันจะไม่ได้ได้ยังไง
แม่งถ้าสองมือได้นะเอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่โดน
คือทำอะไรกู
ไอ้เหี้ย
ยี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเวียด ไม่เอาไอ้
มา ที่ถอย
เหี้ย
มันเล่นง่ายจังเลย
โอ้ยมันว่ะ
เล่นโคตรยากเลยเกลียว
โอ้ยเกมโคตรมันนะกูชอบนะเว้ยคุ้มกับราคาอย่างที่กูซื้อมาเนี่ย
โอ้ยคุ้มดิ
เราซื้อแบบผีอะ
พูดแล้วแม่งเล่นยากจังวะ
เห็นเราบอกทำได้เป้าแบบเนี้ย
ระวังนะไอ้เหี้ยทำได้กันวาง
อย่าเบียดเบียด
พูดไปเรื่อย
เบียด
อะไร เดี๋ยว ไอ้ หนีทำไม กลับมา
เอ้ย
กูหนีละไอ้สัตว์
ไปไหนแล้ววะอ๋อนู่นเฮ้ยเฮ้ยอึ๊บอึ๊บ
นี่แม่งนี่มัน โยกโยก
ยกยกพร้อมไงไอ้เหี้ยกูหลุดเลย
โยก เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยกูน้ำลายยืดด้วยนะกูเล็งตั้งนาน เฮ้ยฮึบ
เฮ้ยมัน ที่มันยิงช้าจังอะ
มึง
มือสั่นนี่หว่า
มึงไม่เก่ง อ้าวเนี่ยกูโดนเหล็กหลุด
ไฟอยู่ไหนพี่ อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่เปียกกูอยู่นี่ ไปแล้วเปียก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่โกร
เฮ้ยฮึบฮึบ
พี่จับมือก่อนพี่จับมือก่อนนะจับมือ
ได้ได้กูไปชันละอ่ะพร้อม
ไหนไหนมึงพร้อมยัง พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อย่าเพิ่งไอ้เหี้ยนี่หลอยกู
เฮ้ย
สัตว์เลยกู
เอ้ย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 มันยังเล็งไม่โดนจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละทำการยกหนี ปึ๊บปึ๊บเข้าเกียร์
อืมอืม
รถไถพ่อมาขับอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยปึ๊บปึ๊บเอ้ยโยกหลบโยกหลบมาทำพี
กลัวมากกลัวกลัว
โยกหลบโยกหลบเอ้ยโยกหลบโยกหลบ โยกหลบโยกหลบโยกหลบ
มาเลยไอ้สัตว์
ไปไป
อาชีพปลดล็อกเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ที่ไม่กูอะล็อกเลย
มัน Battle Hero
เกมเหี้ย
มัน Battle Hero
เกมแม่งเล่นยากชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมืออีกข้างหนึ่งวางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหไม่มีการเตรียมไว้เลยก็เหี้ยเลย
โอเค มา
ไอ้เหี้ยจะโกงกูเหรอ
ไม่โกงนั่นแหละไอ้เหี้ยวิชาที่โกงเหรอ มาอีกที
ไหนเฟียส
หนึ่ง
เชี่ย
เปิดดูแล้วอ่ะ มุมนี่มุมนี่มุมนี่
มึงไหนมึงไหนมึงไหน
หนีอะเฮ้ย
มึงนี่บอกไอ้
ขี้พ่อมึง ไอ้พี่
ไอ้สัตว์นี่
ไอ้เหี้ยมันลั่นรัวๆเลยว่ะ ไม่เอาไม่ยิงยิง
กี้ อีมันวะ
ปักเลยเลย
เนี่ย World of Tanks ยังกินไม่ได้เลยมึงรู้เปล่า
อย่านะ โอเคพอ
เด็กร้องเลยแหละ ไอ้เหี้ยเกมรถถังที่มันที่สุดในโลกอ่ะจะสู้ได้อะ
ว้าวว้าวเฮ้ยกำลังมันเลย
กำลังมันโคตรเบื่อคำนี้เลยเดี๋ยวแม่งก็เปลี่ยนเกมหนีกูไอ้เหี้ย
พี่พี่
เฟียส
เฮ้ย
เฟียส
เฮ้ย
เฟียส โดนกันจังหวะเดียว
ไม่ทัน
โดนกันจังหวะเดียวอะมึงจะสู้กูได้โดนจังหวะเดียวอะ
อุ้ยทำไมมันไวจังวะ มาดิ
ใช้สูตรมืออะน้องบ่าว
ส่วนที่อะไร
เอามือเตรียมไว้ข้างหนึ่งอะ
มาดิมาดิเฮียสเปซอะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฟียส เฟียส เฮ้ย
งู โดน
ไอ้โง่ไอ้โง่
พ่อ
ไอ้โง่
ปล่อยมือ
โอ้ยแม่งมันว่ะ ไม่เล่นแล้ว PUBG อ่ะเล่นแต่เกมนี้แหละ
ว่ามึงมึงไม่เบื่อ
เอาอะไรมาเบื่อวะตบมึงอย่างมันเลยอะ
เฮียแม่งสู้ไม่ได้ไอ้สัตว์กวกโชว์เลย
เปลี่ยนด่านดีถ้าสู้ไม่ได้อะ
เฮียกลัวจริงนะไอ้สัตว์
พี่เฟียส
กูไอ้
พี่เฟียส
กูหนีออก
พี่เฟียส พี่เฟียส
กูไม่ขับเข้าออกเลย
พี่เฟียส พี่เฟียส
ก็มันจริงที่ขี่จังวะ
พี่เฟียส พี่เฟียสกลับมาก่อนพี่เฟียส
มุมนี้มุมนี้ มุมนี้
ไอ้สัสนี่ไอ้สัสสุด
มุมนี้
สุดพีบีสุดพีบี
มุมนี้ กูไม่เชื่อใจมึง
สุดพีบีอะโอ้ยกูเบื่อไอ้เหี้ย
มุมนี้กูแพ้มันแน่ไอ้ เหี้ย
เฟียส
เหี้ย
เฟียส
เนี่ยทำไมกูยิงไม่ได้วะ
นี่ไงยิงได้แล้วเนี่ย
ทำไมมันยิงเป็นนะ
ธรรมดา มึงจะสู้คนเล่นเกม FPS มาตั้งปีได้ยังไงวะ
ไอ้เหี้ยมึงกูอ่ะไอ้เหี้ยดิ
ไอ้เหี้ยกูก็อัดคลิปนะกูไม่ได้โปรด้วย
ไอ้เหี้ยมึงโม้ป่ะไอ้สัส กูเชื่อ
อ้าวกูโปรก็ได้มา เฮ้ยยกหลบ ตีไปไงดิฟโชว์ได้ดิฟโชว์ไอ้ยกหลบยกหลบ ไอ้สัส
เอ๊ะ
ประมาทเลย
เอ๊ะ
เฟียสเฟียส เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมุมนี้
โอ้ย กูไม่น่าหัวมันเป็นหัวออกเลยเหี้ย
กูไม่ยอมเลย ขอสักหนึ่งคิวนี่ไอ้สัส ขอสักหนึ่งทีขอหนึ่งคิวหน่อย
ไม่ให้อะ
หลบแล้ว อุ้ยทำไมกูลนจังวะ ไอ้ควาย เฮ้ยทำไมกูลนจัง
มึงจะลนทำไมวะเล่นขายเครียดไอ้เกมเหี้ยเนี่ย
ว่าทำไมกูยิง
ดีกว่า
กูยิงยังไงวะ
มันดีกว่ากด PUBG 5ตาอีกนะเว้ย
อู้ยพีห้าตายังไม่ได้ขนาดนี้เลยไอ้เหี้ย
PUBG 5ตายังไม่เหือตกขนาดนี้เลยอะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งยิงกูเอายิงกูเลย
ก็แม่งกูชินมือแล้วไง
กูไม่ชิน
กูปรับตัวไวเฟียสกูเอ้ยเอ้ยยกหลบยกหลบ
เนี่ยมึงดูดิมึงดูดิ
ไอ้ยยกหลบ ยกหลบยกหลบ ยกหลบ
มุมนี้
ไอ้เหี้ยนี่
มุมนี้มุมนี้กูสู้ไม่ได้แน่ไอ้เหี้ย
เออมุมนี้พี่เฟียสเป็ดเก็บรัวๆเลยอ่ะ
เออ
ดูครับน้องๆ
กูตายมุมนี้กันนี่นานดู ดูมันทำดู
<laughs> ดูมันทำอะไร
ว่าตบเด็กใหม่ไอ้สัสเฮ้ย ไอ้ควาย เฮ้ยมึงล็อกมือยังไงอ่ะ
หี
มึงล็อก
โอ๊ย
ต้องซื้อ เฮ้ยโดนได้ไง
ไอ้พระเจ้าอ่อนบอกเล่นไม่เป็นเนี่ย
โดนได้ไง
โชคมือใหม่เหรอ
เนี่ย เฮ้ยเริ่มไม่เข้ามือเหมือนเดิมแหละไอ้เหี้ยที่เป็นงั้น
เอ้ยกูเจอเอ้ยด่านคาวบอยก็น่าเล่นนะเว้ย
ดูด่านนี้ก่อน วายแม่งเล่นแต่กู เอาไม่กู มึงนี่
ลีห้องกูยังยิงไม่โดนเลย
เหี้ยมึงได้แน่นอนมึงได้แน่นอนกูไม่ยอมเฮ้ย
ไอ้จังหวะนั้นพี่เฟียสล็อกรัวๆเลยแหละ
เฮ้ยทำไมวะเดี๋ยวกูดูก่อน มันล็อกยิงค้างได้เปล่าวะ
ล็อกยิงได้ก็เอามือซ้ายกำไว้แล้วก็กดชิปเปลี่ยนเป็นมือขวา
ไม่มันล็อกให้ล็อกยิงอัตโนมัติอ่ะ
มันไม่มีอัตโนมัติพอจะยิงมึงก็กดชิปปุ๊บแล้วมึงก็เลื่อนเมาส์ลงมาเป็นยิงไง
โอ้โหไม่ไหวจังหวะเยอะเกินไอ้เหี้ยสมองกู
เออ เออธรรมดาคนเล่นอากาศก็จำง่ายแหละ
โอ้ยสมองแม่งเออหมด
เฟียส ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้
นี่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 ยกเลยยกแบบ
พ่อ
เอ้ยอ่ะปล่อยให้เด็กเดินก่อน ไม่ไหวละ
พ่อมึงเดี๋ยวไว้แล้วกูชนะได้ โอเคโอเค มึงมาไอ้เหี้ย
กดดีร้อยอย่าลอย
หมดแล้ว
เดี๋ยวกูก็บูออฟแทงเขาให้หรอก
ไอ้เหี้ยนี่แม่งโปรเหี้ยมันโกงผมพี่ มึงทำอย่างนั้นได้ไงวะ
ยกหลบยกหลบยกหลบก่อนยกหลบดี
อยู่ อยู่ไม่จริง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่รถถังมาไอ้มือรถ เชี่ย
ที่แต่ขนาดนี้
แต่อะไรกูยกหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถกู
หนีแล้ว
อ้าวมันหนีไงตอนมือกูหลุดอ่ะมันฉวยโอกาสไม่ได้แล้ว ไอ้สัส กลับมากลับมาให้กูยิงก่อนกลับมาให้กูยิง
กลับมาวะ เฮ้ยมันกระโดด
เชี่ย
เฮ้ยมึงทำได้ไง
ไอ้เหี้ยแม่ง บินขึ้นฟ้าเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่โกงกูไอ้สัส
โอ้ย โอ้ยมันวะเป็นโหมดไหมเป็นโหมดไหมอิ่มแล้ววะ
ไม่เอา ขอหนึ่งคิว
เฮ้ยเพิ่งสองโหมดเอง
ขอหนึ่งคิว
อีกโหมด อีกโหมดสุดท้ายมือหนึ่งคิวเหี้ยอะไรนั้นกูเอาจริงละ โนกูไปก่อนน้อง เฮ้ยอึ๊บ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 
ขอหนึ่งคิวก่อน
อึ๊บ
เอ้า เฮ้ย มีหนึ่งคิวขอหนึ่งคิว
หนึ่งคิวอ่ะหนึ่งคิวอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ไหวเกมนี้ว่ะไอ้เหี้ย
ต่อนาฬิกาต่อเปล่าไอ้เหี้ยพูดเงี้ย
ไอ้เหี้ยไม่โกงกูไอ้สัสมานี่ดิ
โกงอะไรก็เล่นด้วยกันหมาดๆอ่ะเล่นได้พร้อมกันด้วย
ไอ้เหี้ย แอบไปหลอยเล่นมาไอ้ติด เฮ้ย ทนมาก
เอ้ยเอ้ยอึ๊บ อึ๊บอึ๊บโยกโยก <laughs> แล้วจะรีทำเหี้ยอะไร
พี่หนึ่งคิวพี่หนึ่งคิว
เออได้ได้ได้ ได้ได้ได้อ่ะอ่ะอ่ะให้หนึ่งคิวแล้วกันอ่ะ
นอนไม่หลับแล้วนอนไม่หลับแล้วพี่
ดูคิวเทสนี่โคตรเหี้ยเลย9 win กับ2 win นะโคตรเหี้ยเลย
มึงจะเอาอะไรไปสู้วะไอ้สัตว์เล่นเป็นเหรอมึงไงไอ้เหี้ย
เล่นไม่เป็นเล่นด้วยกันนะเล่นพร้อมกันนะอ่ะหนึ่งคิวอ่ะ
เนี่ยทำไมกูกำ ที่ควาย
เออหนึ่งคิวไอสัตว์ออกเลยเหี้ยเปลี่ยนด่านเลยกูอะ
นี่อีก มาอีกตาสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
อ่าเปลี่ยนด่านนะเปลี่ยนด่าน
เอออย่างนั้น
ไม่ร้องนะไม่ร้อง
พ่อมึงเล่นเป็นไอ้เหี้ยกู
เล่นไม่เป็นกูเล่นพร้อมกันไอสัตว์ดี
ไอ้เหี้ยเล่นเป็นเหรอมึงอ่ะ
เชี่ยพูดมากไอสัตว์
เว้ยเปิดกูละ
พูดมากอะเฮ้ยอึ๊บอึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้โหดูมือกู
มันหลี มันหลี
นี่ดิ
ไอ้เหี้ยดิ
กูมานอนไม่หลับดีกูนอนไม่หลับดี เหี้ย
กูหลับฝันดีแล้วดิ
แม่งเล่นคล่อง
ฝันเปียกเนี่ยตอนเนี้ย
มึงเล่นคล่องกูเหรอไอ้เหี้ยได้ไงวะ
กูปรับตัวกูปรับตัวง่ายกูเป็นคนปรับตัวง่าย
ปรับตัวกูอะไรเฮ้ยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
มันจะโยกหลบทะเบียนเลย
เฮ้ยอึ๊บ อึ๊บ มาหลอยกูไอ้สัตว์
ไอ้มันจะรีทำไมอ่ะ
จะหลอยกูเหรอ ไว้
ไอ้เหี้ยแม่งมีอำนาจในมือโคตรเบื่อเลย
กูชอบว่ะ เดี๋ยวกูเป็นหัวห้องตลอดไปเลย
ไม่ให้
มามามา
ไม่หัวห้องไม่อัดคลิป
เออ มุมนี้
โอ้โหไม่โดนไอ้สัตว์
มึงมาครับยังไงวะ
โอ้โหไม่โดนไปเอา
ออกเกม ออกเกม